สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้เลิกงานมาค่ำ แต่ว่าก็มีแนวให้เฮ็ดอยู่จ้าเพื่อนๆ นี่ที่เพื่อนๆเห็นนี่เนาะ ก็จะเป็นเปลือกของถั่วฝักยาวจ้าเพื่อนๆ ที่สุ หลังจากที่สุกินเรียบร้อยแล้ว ไอ้หน่วยแก่เพิ่นเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ ก็สุก็ไปปอกเอาไอ้ในเพิ่นไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอานี่จ้ะเปลือกเพิ่นนี่เนาะ มาตากแห้งไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ แล้วมื้อนี้ก็จะเอามาใช้ประโยชน์ ก็คือ นี่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้จ้ะ จะเป็นเมล็ดของ อันนี้จะเป็นผักกาดขาวห่อจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็นี่ก็จะเป็นหัวไชเท้าสีขาวทรงกลมเนาะจ้ะเนาะ ที่ปลูก แล้วก็นี่จะเป็นหัวไชเท้าสีแดงจ้ะเพื่อนๆ นี่เด้อ เดี๋ยวเด้อ สุจะวางไว้นี่ก่อนจ้ะ นี่ สีแดง เอาใส่ตรงนี้ จะเอาใส่กระถางปลูกตรงนี้จ้ะเพื่อนๆเนาะ กระถางเพาะตรงนี้เลย เนี่ย ผัก3 ชนิด จากสวนของเฮาจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ดินก็เป็นดินที่ว่าสุปรุงไว้จากคราวที่แล้ว จะเอาดินเก่ากับดินใหม่มาผสมกันเนาะ ดินเก่านี่ก็หมายถึงเนี่ย จั่งซี้เห็นบ่ ที่ว่าเฮาเหลือจากที่ว่าเฮาเพาะเมล็ดผักหรือปลูกผักต่างๆ ที่ว่าเฮา ของสุนี่จะปล่อยให้เพิ่นแห้งก่อนจ้ะ หรือว่าเอาไปตาก ที่ว่าผักเพิ่นบ่งอกนี่เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ สุก็เอามาตากแดดไว้ แล้วก็มาผสมกับดินใหม่จ้ะ ดินใหม่ก็คือดินผงที่สุได้ไปหาซื้อภายในญี่ปุ่นเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มาปรุงๆกันใส่กันเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เป็นผัก3 ชนิดที่เฮาปลูกในสวนของเฮา ก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะงอกบ่ บ่รู้จ้ะเพื่อนๆ ต้องมาลองจ้ะ นี่เนาะ เป็นเมล็ดของไอ้ผักกาดขาวห่อที่เฮาได้มา แล้วก็นี่จะเป็นหัวไชเท้าสีขาวทรงกลม แล้วนี่ก็จะเป็นหัวไชเท้าสีแดงจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ สังเกตแบบใดว่าติสุก็บ่ค่อยถนัดนี่จ้ะ เพิ่นจะสีจะต่างกันอยู่จักหน้อยเนี่ยถ้าเราสังเกตคักๆอันนี้จะออกเป็นสีน้ำตาลแก่ๆอันนี้จะออกเป็นทรงสีขาวๆจ้ะเพื่อนๆต้องเบิ่งต้องสังเกตเนาะนี่เนาะ เนี่ยตรงเนี้ยจะสีก็ออกสีขาวๆตรงนี้จะออกเป็นสีน้ำตาลจักหน้อยนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะสุก็จะ เพาะง่ายๆเลยจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ อุปกรณ์ของเราเนี่ยก็จะมีน้ำเซาข้าวไอ้ที่สุ เอาน้ำเซาข้าวกับน้ำผสมกันพอประมาณนะจ๊ะกะประมาณเอานะจ๊ะเด้อเพื่อนๆบ่ได้มี ปริมาณแน่นอนจ้ะเพื่อนๆกะปริมาณเอาจ้ะคันว่าเพิ่นเค็มไปเฮาก็นี่ เอาน้ำผสมลงไปหลายๆจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่จ้ะเดี๋ยวเฮามาเอาดินใส่ใน กระถางเพาะกันเลยจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ใช้ประโยชน์จาก เปลือกไอ้ ถั่วฝักยาวของเฮาเนี่ยจ้ะรองก้นกระถางจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ รองก้นกระถางเพื่อที่จะให้น้ำไหลซึมดีจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่เนาะเดี๋ยวเราเอาออกก่อนเดี๋ยวสุจะเฮ็ด ให้เพื่อนๆเบิ่งกระถางหนึ่งนะจ๊ะเนาะเพราะว่าจะค่ำจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมืดก่อนนี่เนาะ นี่ที่สุดท้ายคลิปนี่ก็ประมาณก็จะ6 โมงแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะเฮาก็เอา นี่จ้ะเพื่อนๆเอาเปลือก ถั่วฝักยาวเนี่ยใส่ลงไปประมาณ1ส่วน3เนาะจ้ะเนาะ1ส่วนประมาณ1ส่วนจ้ะใส่ลงไป นี่จ้ะ แล้วก็เอาดินใส่ลงไปจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะเอาดินใส่ลงไปเลยจ้ะ ดินก็กะประมาณแล้วจ้ะเพื่อนๆ กะประมาณแล้ว นี่ โอเค ใส่ประมาณนี้จ้ะ เนี่ยอย่าเพิ่มใส่เต็ม เดี๋ยวเราก็เอาเมล็ดผักของเรานี่โรยๆลงไปตรงนี้จ้ะเนาะ นี่จ้ะ เนี่ยหลังจากเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อนๆเราก็จะรดน้ำ เพื่อนๆเดี๋ยว จะรดน้ำทีหลังจ้ะนี่เนาะเราก็ปอก ง่ายๆเลย เอาเมล็ดเพิ่นน่ะถมๆลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆแกะออกจากฝักๆนี่ ปลูกง่ายๆเลยนี่เพื่อนๆนี่เนาะ เพาะง่ายๆโลด นะเปียกเพิ่นก็เอา มาเฮ็ด เป็นปุ๋ยต่อจ้ะ สุบ่ได้แกะไว้เพื่อนๆสุ บ่ค่อยอันนี้ก็เลยบ่ค่อยได้แกะไว้ เนี่ยบางฝักเพิ่นก็บ่มีเมล็ดดอกจ้ะเพื่อนๆนี่เห็นบ่ เมล็ดเพิ่น นี่จ้ะ เป็นสีนี่ นี่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย นี่เนาะ นี่คือเมล็ดของเพิ่น สุกะจะบ่อันนี้ดอก เดี๋ยวจ้ะเพื่อนๆ แกะแล้วก็ใส่ลงไปเลย เปลือกเพิ่นติดไปก็ได้ บ่เป็นหยังจ้ะ นี่ นี่แน่ เนี่ย ถ้าสูอัน นี่จ้ะ เห็นบ่เพื่อนๆ โรยลงไปเลย เปลือกเพิ่นก็เอาติดลงไปนำก็บ่เป็นหยังดอกจ้า บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเพิ่นก็ไปเป็นปุ๋ยให้กัน นี่เนาะ แต่ว่าสุย้านเพื่อนๆ บ่เห็นเมล็ดของผัก นี่เลยเพื่อนๆ มา คิดว่าจะเป็นหัวไชเท้าสีแดงเด้อจ้า คิดว่าบ่ผิดดอก เพราะสุบ่ได้จดไว้ สุเอามาจากสวน สุก็เก็บมาจั่งซี้เลยจ้า เนี่ย จั่งซี้ พู้นน่ะเบิ่ง ทั่วปากอาสุ นี่กำลัง เดี๋ยวให้เพิ่นงอกหลายๆ ก่อน สุจั่งจะมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อจ้า นี่จะมา เพาะเมล็ด นี่จ้า เฮ็ดให้เพื่อนๆ เบิ่งก่อน เพราะว่าจะค่ำจ้ะเพื่อนๆ จะค่ำ เริ่มค่ำละ เห็นเริ่มมืดมาละ นี่จ้ะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวใส่อีกก็ได้ นี่ ผักที่ปลูกจากสวนของเฮานี่ ให้เพิ่นแห้งแบบธรรมชาติเพื่อนๆ บ่มีสารเคมีอิหยังเนี่ย สุมักมักจ้ะ เนี่ย ไปเลย ใส่ลงไป นี่ เอาใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ไปเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่เนาะ ประมาณนี้ จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวก็เอาดิน นี่จ้ะ เอาถมๆ ลงไป บ่เอาหลายจ้ะ บ่เอาดินถมหลาย เพราะบ่ให้เพิ่นถืกอากาศจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เนี่ย เรียบร้อยละ หลังจากนั้นก็หดด้วยน้ำซาวข้าวจ้า นี่เนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่ แล้วก็หดน้ำเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย แค่นี้แหละ เดี๋ยวอีกสองอย่างสุก็จะเฮ็ดคือกันเลยจ้ะ นี่เนาะ เอาออก เอาในเพิ่นออกจากฝัก แล้วก็เอาใส่ดิน แล้วก็ถมๆๆ แล้วก็นี่จ้ะ หดน้ำ เนี่ย น้ำซึมดีบ่เพื่อนๆ ขนาดเฮาหดแค่นี้เพิ่นก็ยังซึมลงไปข้างล่างดี นี่จะเป็นการที่ว่าเฮาเอา อันเปลือกเศษผัก เศษหญ้าแห้งหรืออิหยัง เศษใบไม้แห้งนี่จ้ะ เอามารองบนกระถางจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เดี๋ยวอีกสองชนิดสุก็จะเฮ็ดคือกันเลยจ้า จ้ะเพื่อนๆ เฮ็ดง่ายๆ เลยนี่เนาะ นี่ เอาใส่เปลือกถั่วฝักยาวใส่ไปประมาณหนึ่งส่วนจ้ะเพื่อนๆ หนึ่งส่วน แล้วก็เอาดินใส่ลงไป ดินประมาณสามส่วนจ้ะ นี่เนาะ ใส่พออัน กะว่าจะต้นกล้าเพิ่นใหญ่ รากเพิ่นก็จะได้เดินดีจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่ขนาดเนี้ย ได้ยินเสียงรถไฟบ่น้อจ้ะ ขอโทษหลายๆ เด้อเพื่อนๆ นี่จ้ะ มา เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกระถางนี้เราจะเอาเป็นอันในผักกาดขาวห่อนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆ นี่ นี่ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวสุจะเบิ่งเมล็ดเพิ่น นี่จ้ะเพื่อนๆ บักหลาย เบิ่งนะ นี่ขนาดหน่วยแห้งๆ นี่ โอ้ เบิ่งนะ ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อ เบิ่งเนี่ย นี่จ้ะ ผักกาดขาวห่อเพื่อนๆ นี่เนาะ เอาโรยๆ ลงไปจ้ะ กะประมาณเอาเนาะ นี่ จากสวนของเฮาเลย แต่ก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะงอกให้เฮาบ่จ้ะเพื่อนๆ สุบ่รู้ว่าเพิ่นจะงอกบ่ เฮาก็บ่รู้จ้ะว่าเพิ่นสมบูรณ์บ่นี่ เนี่ย ในเม็ดน้อยๆ ในฝักน้อยๆ นี่จ้ะ เอาใส่ลงไปเลย นี่ เกลี่ยดินให้ท่อๆ กันก่อนเด้อจ้ะเพื่อนๆ เกลี่ยหน้าดินให้ท่อๆ กัน เวลาเพิ่นงอกเพิ่นก็จะได้ขึ้นพร้อมกันแบบงามๆ จ้ะ นี่จ้ะ จากสวนของเฮาเลย โอ้ย เพื่อนๆ เบิ่งนะ ขนาดเลยเนาะ ผ่านลมผ่านฝนมาหลายฤดู <laughs> นี่จ้ะ เอาโรยๆ ลงไป เนี่ย ก็อย่าหว่านถี่หลายเด้อจ้ะเพื่อนๆ ถ้าหว่านถี่หลายเวลาเกิดเพิ่นก็จะถี่กัน มันจะจับอันนี้ นี่เนาะ นี่จ้ะ มาโรยลงไปเลย นี่ แล้วก็เอาดิน นี่จ้ะ เอาดินกลบ พอบ่ให้ เมล็ดเพิ่น อันนี้จ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าให้เมล็ดเพิ่นถืกลมนี่เนาะจ้ะเพื่อนๆ เรียบร้อยละ อันนี้จะเป็นผักกาดขาวห่อเด้อจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่ยังเหลือหลายอยู่นี่ ทันได้หมดเด้นี่ นี่จ้ะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน มา แล้วบัดนี้ตรงนี้ก็จะเป็นผักกาด ไอ้หัวไชเท้าสีแดงจ้ะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ เนี่ย ภายในหน่วยหนึ่งก็จะมีประมาณ 5-6 เม็ดบ่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่จ้ะ ประมาณ 5-6 เม็ดนี่แหละ เนี่ย เปลือกเพิ่นก็เอาใส่ไปนำกัน บ่เป็นหยังจ้ะ ใส่ไปเลย เพาะๆ ง่ายๆ นี่แหละ ปลูกปีที่แล้ว อันนี้ก็ผ่านลมผ่านฝนมาหลายฤดู นี่จ้ะเพื่อนๆ เนาะ นี่นะ เม็ดเพิ่นมา นี่จ้ะ นี่ เอาลงไปเลย นี่จ้า เนี่ย เฮาเอาออกจากฝักก็จะซ่อยให้เพิ่นงอกง่ายขึ้นจ้ะเพื่อนๆ ในเนี่ยบ่รู้ดอกว่าอันใดเพิ่นจะสมบูรณ์ เม็ดใดเพิ่นจะสมบูรณ์เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เฮาโรยไปเลย นี่ เริ่มค่ำแล้วจ้ะเพื่อน ค่ำเร็วแล้ว ช่วงนี้เริ่มจะหนาวแล้วจ้ะ เริ่มจะหนาว เริ่มลมตอนเช้าไปทำงานนี่ ลมพัดวีวีแล้ว นี่เนาะ นี่ ใส่ไปเลย เพื่อนๆ ก็รักษาสุขภาพแหน่เด้อจ้า รักษาสุขภาพกัน สุขภาพก็สำคัญ นี่เนาะจ้ะเนาะ มา เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ เพื่อนเนาะ ก็เรียบร้อยแล้วจ้า นี่ เอาดินกลบ ก็เอาน้ำหดจ้าเพื่อนๆ น้ำหด เพื่อนๆ จะเอาน้ำเปล่าก็ได้จ้าเพื่อนๆ พอดี ไอ้สุเฮ็ดน้ำซาวข้าว สุก็จะได้เอาหดผักอื่นนำจ้า นี่จ้า เรียบร้อยละ แล้วก็หดน้ำเลย แล้วก็เรียบร้อยแล้วจ้า นี่ละ เพาะเมล็ดพันธุ์ผักบ่ยากจ้าเพื่อนๆ นี่จ้า นี่เนาะ แล้วก็เอาไว้หม่องบ่ให้ถืกไอ้แสงเด้อจ้าเพื่อนๆ ให้ถืกแสงรำไรก่อน เอาไว้ในร่มก่อนจ้าเพื่อนๆ ถ้าเป็นไปได้เนาะจ้าเนาะ จะฟ้าวให้เพิ่นถืกแดดจ้า นี่ทั้งสามชนิดนี่ เดี๋ยวเรามาคอยลุ้นกันว่าเพิ่นจะงอกให้เราบ่จ้าเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่หดน้ำให้เปลือกชุ่มเลย นี่จ้ะ เดี๋ยวสุก็จะเอาไว้เนี่ย ใต้กำแพงหลังบ้านเนี่ยจ้ะเพื่อนๆ มันจะค่ำ เดี๋ยวพามาเบิ่งอันนี้จักหน่อยก่อนจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ไอ้ถั่วปากอ้าที่ว่าสุ อันนี้เนาะ ที่ว่าสุปลูกเองแล้วก็มาปลูก อันนี้จ้ะเพื่อนๆ เริ่มงอกละ แล้วก็มี เห็นบ่ ของแถม เนี่ย จักต้นอิหยัง ต้นนี่แหมเพื่อนๆ เดี๋ยวเด้อ นี่แหมจ้ะ เนี่ย การเอาดินเก่ามาเพาะผักผสมปลูกใหม่นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือแสดงให้เฮาเห็นว่าเนี่ย ดินเฮาบ่เสียจ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่ เมล็ดผักที่พร้อมที่จะเกิด ถึงเวลาเพิ่นเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เป็นถั่วปากอ้าจ้ะ ที่เอามาจากสวนของเฮานะจ๊ะเนาะ แล้วก็นี่เป็นถั่วปากอ้าที่ว่าเฮาซื้อเพิ่นมาเนาะ เนี่ยเห็นบ่ สุแยกกระถางไว้เพื่อที่เฮาจะได้รู้จ้ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งการเจริญเติบโตของเพิ่นไปเรื่อยๆ จ้ะเพื่อนๆ เพิ่นทันได้งอกหลาย สุก็เลยบ่ได้มาอัปเดต พอดีมื้อนี้เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ มาเพาะเมล็ดพันธุ์ผัก ก็เลยถ่ายคลิปให้เพื่อนๆ เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันว่าเพิ่นจะงอกให้เฮาบ่เนี่ย ผัก 3 ชนิดจากสวนของเฮาเนี่ย แล้วก็เนี่ยมาอัปเดตอันนี้ ไอ้อิหยังเกาะ ไอ้บรอกโคลีสีม่วง แล้วก็โคลาบี โคลาบีสีม่วงจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ก็ขึ้นย่อมๆ แย้มๆ อยู่จ้ะ ก็ทันได้นี่ดอก เดี๋ยวอันนี้สุจะมาอัปเดตเรื่อยๆ เด้อจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้ะเพื่อนๆ พามาเพาะเมล็ดพันธุ์ผักเนาะ เพราะว่าใกล้จะเข้าหน้าหนาวญี่ปุ่นแล้ว ใกล้จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วจ้ะเพื่อนๆ เริ่มจะมีลมหนาววีๆ มาแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยต้องฟ้าวมาเพาะเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆ นี่จ้ะ มื้อนี้ก็พามาเพาะเมล็ดพันธุ์ผักจากสวนของเฮานี่จ้ะ มีไอ้ผักกาด ไอ้หัวไชเท้าสีขาวทรงกลม หัวไชเท้าสีแดง แล้วก็ผักกาดขาวห่อจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าสุเว้าผิดนี่สุต้องขอโทษด้วยจ้ะ เพราะว่าสุว่าสุบ่เอาเมล็ดพันธุ์ผักมาบ่ผิด นี่จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ